ค่ะ อันได้รุ่นค่ะได้รุ่นพี่น้อง เดี๋ยวจ๋าสิพาไปลอยกระทงค่ะ ลอยกระทงต่างแดนค่ะมีผู้เดียวค่ะพี่น้องเบิดหมู่บ้าน <laughs> ไปเบิ่งกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันมื้อนี้จ๋าสิพาไปลอยกระทงเด้อค่ะนี่กระทงของจ๋าเฮ็ดเสร็จแล้วค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้องย่องเจ้าของเอาค่ะ อันดีใจค่ะมื้อนี้แฟนพามาลอยค่ะแฟนเป็นมือกล้องค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวจะพาไปลอยกระทงกันเด้อค่ะเมืองนี้มีกระทงอยู่ใบเดียวค่ะพี่น้องคือสิบ่หลงทางเนาะค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะ ตามมาค่ะพี่น้อง ค่ะไปลอยกันเลยค่ะโอ้ยลมพี่น้องมาลุ้นกันว่ากระทงจ๋ามันสิลอยบ่
Ouais.
มาลุ้น ค่ะเฮามาลอยกระทงกันเลยค่ะพี่น้อง ล่มค่ะล่มล่มพี่น้องล่ม โอ้โอ้โอ้กระทงแกหมดหมดหมด <laughs> โอ้มันล่มค่ะพี่น้องมันสิได้งามบ่นี่ เดี๋ยว มันล่มค่ะพี่น้องมันล่ม อธิษฐานแป๊บหนึ่งค่ะ
Allez. Vas-y.
ลอยลอยกระทง ไปแล้วค่ะพี่น้องกระทงจ๋าลอยอยู่ค่ะ โอ้ยฝนจะตกค่ะพี่น้อง ตกฝนตกค่ะ เขาฟัง กระทงย่านฝน กระทงย่านฝนค่ะพี่น้องกระทงย่านฝน แล้ว
Ça va foutre le feu, ça.
มันไปน้ำขางคลองค่ะพี่น้อง
Ça longe le bord, ça va arriver sous un arbre, ça va foutre le feu à l'arbre.
เห็น ไหมคะ Non, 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 non. J'ai jamais fait feu comme ça
Tiens.
avec il peut. แฟนย่านไฟไหม้พะนะคะพี่น้อง นี่ก็ไปน้ำน้ำเนาะค่ะบ้านเฮาบ่มีหยังค่ะพี่น้องเห็นบ่คะแสงริบหรี่ริบหรี่ไปแล้วค่ะพี่น้อง มันตามเขาไปได้เอ้าฝนกระตกค่ะพี่น้อง เธอจ้าอองโอแล้วบ่ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเรื่องสะพานค่ะพี่น้อง
Pas le feu là, ah ça y est, c'est éteint.
<laughs> แฟนย่านนั้น แฟนย่านนั้น ไฟไหม้ <laughs> เพิ่งจะสิให้เบิ่งอัน ข้างบนค่ะพี่ อันนี้สะพานค่ะ
J'ai même pas pris de parapluie.
โอ้ยบางมาบ่มีอันเข้าว่าฝนตกไหมคะพี่น้องบัดมาฮอดนี่ฝนตกค่ะเพิ่นให้พรเร็วให้ <laughs> อันนี้สะพานพันเยี่ยงที่จ่าผ้ายางมาเบิ่งย่ามมือเว้นค่ะ โอ้ไข่แน่เพิ่นให้พรซื่อดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจ่าสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนค่ะ นี่ค่ะสะพานที่จะพามาเบิ่งตอนยามมื้อเว้นนะคะยามมื้อคืนมันจะมีไฟแบบนี้แหละค่ะ ขามคลองขามพันเยี่ยงค่ะพี่น้อง โอ้ยจังใดจ้ะ ขอฝากไว้คลิปลอยกระทงเด้อค่ะพี่น้อง อันฝนตกค่ะพี่น้องต้องได้ฟ้าวเข้าบ้านค่ะแฟนจ๋ายางน้ำหรอกค่ะพี่น้อง จังใดผู้ใดเข้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าในเด้อค่ะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพี่น้อง สวัสดีสำหรับมื้อนี้ค่ะ โอ้ยจะเมื่อย ก็ฝากไว้กับคลิปลอยกระทงเด้อค่ะสุขสันต์วันลอยกระทงสุผู้สุคนค่ะ บ๊ายบาย